ยางปิงปอง DONIC ตระกูล ACUDA generation ที่ 3 ACUDA S3 ให้การควบคุมและเสียงที่ดังสุดยอด ACUDA S2 ความเร็วที่ควบคุมได้ง่าย ACUDA S1 ทั้งเร็วและรุนแรง ทุกรุ่นให้ความแม่นยำที่น่าทึ่ง พลังที่เยี่ยมยอด ทำให้ยาง ACUDA เป็นยางที่ขายดีที่สุดในโลกของ DONIC Catapult Plus เอฟเฟกต์การดีดตัวของฟองน้ำแบบรูพรุนที่ให้ความแม่นยำมากยิ่งขึ้น Tension Plus ความตึงของหน้ายางที่ได้พัฒนาใหม่ โดยที่ไม่ต้องทากาวสปีดอีกต่อไปแล้ว พบกับยาง DONIC ตระกูล ACUDA ในราคาพิเศษสุดๆได้แล้ววันนี้ ที่ร้านปิงปองอินเตอร์ทั้ง 3 สาขา รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน